จะมาลอง ไม้นี้จะลองกระดี่เหล็กของนาโคกนะครับ นาโคกให้มาสนับสนุนมาไม่รู้ว่าตัวนี้เป็นรุ่นไหนนะครับ action ก็ ดีดูนะครับ action สวยดีนะครับ เดี๋ยวไปลองดูครับว่า จะมีโอกาสได้ตัวไหมฮะ จะหาปลาเจอหรือเปล่า ต้องลอง โอ้น้ำหนักดีตีไกลนะครับนู่นเกือบสุดเลย action ใต้น้ำรู้ถึง ดีเลยนะครับ โดนแล้วนะครับ โอ้โหหมานจริงๆหมานจริงๆครับ โดนมาแล้วครับ นี่ กระดี่เหล็กนะโคกให้มานะครับ โดนปลาอะไรครับเนี่ย โดนปลาอะไรครับ อู้นะโคก เอาเรื่อง นี่นะครับนะโคกเอาเรื่องนะครับ ดู แน่นอนนะครับ โอ้ก็ดีนะนะโคกหมานจัด กัดนะครับไม่ได้เกี่ยว
ไหนวะ ไป
ถ้าตีตามจิบนะมีโอกาสสูง
ไม่หลุดมือ
นี่วัด
ไม่โดน
บอกแล้ว ผมบอกพี่แล้วผมบอกพี่แล้ว
เหี้ยไม่ได้เปิดกล้องด้วยตื่นเต้นเลย ไงล่ะไงล่ะสไนไงล่ะ น่าโดนเนาะ
พอมันกัดพี่อย่าเพิ่งไปหยุดเคาะพี่อย่าเพิ่งแบบนั้นอะรอมันกระชากจากมือเลย กระตุกแรง
มันคือตัวโตเร็วเถอะ
ตัวไว้เอาง่ายๆว่า
มันใหญ่กว่า ตัวที่พี่ปล่อยไปอีกไอ้ที่พี่ตก
ถ้าชะโดนี่คือแบบว่าตีเป็นเดือนเลยนะว่ากี่ขีดกี่ขีดอะ
คนแบกอยู่เนี่ย
สไนจะมาอยู่ข้างหลัง เกี่ยวกัน
อะไร
อยู่ <laughs> นี่แหละนี่แหละไซป๊อกไซป๊อก
ได้ยัง
ได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวนี้เหมาะกับ
รอจิบรอจิบ ติดปะวะ เอ้าผมเกี่ยวสายพี่มานี่หว่า ไม่ใช่ กัดทิ้งเลย ถ้าเลยที่เราหมายไอ้เนี่ยถ้าเลยที่เราหมายแล้วถ้ามันไม่ไล่ตามก็กอเลยกอกลับเลย อดทนไม่พอ โดนแล้ว ช่อนว่ะเอ้ยไอ้ป๊อกป๊อกป๊อกน้อยชะโด เอาละปลอดภัยละเกี่ยวแบบนี้
โอ้ย
ปลอดภัยนะครับเปิดมาแล้วมันต้องเอาจนได้ เอาไปลองไหม
ฮะ
เอาไปลองไหม
จะลองอะไร
ชิม
อ่ะพี่ลอง
มันเจ็บหนักมันเจ็บหนัก มันเจ็บหนัก เพราะเอาไปมันจะโตไม่ทันคนอื่นเขา ก็แต่จริงๆก็ไซส์ปลาเกลือเลยนะเนี่ย อะไรเงี้ย
เพื่อนกูแดกแล้วไปไหนวะ
นี่นะครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน แสดงว่าเมื่อกี้จังหวะคือแบบมันสุด มันสุดเฮือกของมันเพราะมันนานมากนะที่รอเมื่อกี้เนี้ย มันนานเกินไปไงมันต้องขึ้นมาจิบแล้ว โอ้โหเปื้อนว่ะไม่สวยเลย ทำไงจะให้เห็นกับลอกเลยวะเนี่ย ชิมาโน่ตีปลาป๊อก เอาดิวัดดิ
ไอ้ ล่อหัวด้วย
หนึ่งทับเลยโดนหางไหมลองเช็คดิ
ไม่เห็นโดนอะไรเลย
โอ้โหติดอะไรวะ ตัวดีด้วย บอกแล้วทั้งเงียบๆอย่างนี้นะเอาอะ ไม่ ลมพัดอยู่วะ โอ้ ติดว่ะ โอ้มันติดยา โอ้มันติดยาเมื่อกี้เนี่ย จบละ โอ้โหเหี้ยที่เดิม โดนนี่ครับ โดนดิ โดนดิ โดนดิเอาเฮ้ยตัวนี้ดีตัวนี้นี่อยู่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า ตามพวกมันมา สายนี้ดี สายนี้ดี สายดีครับ โอ้โหหลุดเลย
โอ้โหพี่ไม่เอาขึ้น
<laughs> ไม่งั้นยกไปแล้วนู่นดูขึ้นนู่น มันตามพวกมันมา ถ้าเมื่อกี้ยกขึ้นก็ได้ จะตามพวกมันมา